สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel และในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ประเด็นอ่อนไหวสำหรับหลายๆคน แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและควรได้รับการพูดถึง ในมุมมองที่หลากหลาย ก็คือเรื่องพระแก้วมรกตในมุมมองของคนลาว ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสิ่งที่จะพูดในวันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลทางประวัติศาสตร์ และมุมมองที่มีอยู่จริงในสังคมลาว ไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างความขัดแย้ง หรือกระทบกระเทือน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่อย่างใด เชิญมารับชม รับฟังไปพร้อมกันค่ะ สำหรับคนลาวแล้ว พระแก้วมรกตหรือที่เราเรียกกันว่า พระแก้วหมอกฟ้า ไม่ใช่แค่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความชอบธรรม และความเป็นใหญ่ของอาณาจักรล้านช้างในอดีต ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาในลาว เชื่อกันว่าพระแก้วมรกตนั้นสร้างขึ้นในอินเดีย แล้วเสด็จมายังลังกา พม่า และในที่สุดก็เดินทางมาถึงดินแดนล้านช้าง แต่ที่น่าสนใจก็คือ ในบันทึกโบราณบางฉบับกล่าวว่า แสงสีเขียวมรกตที่ปรากฏบนท้องฟ้า ในคืนที่พระแก้วมรกตเสด็จมาถึงดินแดนนี้เป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 1977 หรือประมาณ 591 ปีที่แล้ว พระแก้วมรกตถูกพบที่เมืองเชียงราย ซึ่งในขณะนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรล้านช้าง เรื่องประหลาดคือ นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสเคยบันทึกไว้ว่า บริเวณที่พบพระแก้วมรกตนั้น ดินมีสีเขียวอ่อนๆ แตกต่างจากพื้นที่อื่น และแม้จะผ่านมาหลายร้อยปี สีเขียวนั้นก็ยังคงอยู่ ที่น้อยคนจะรู้คือ ไม่ใช่แค่ลาวกับไทยที่อ้างสิทธิ์ในพระแก้วมรกต ในพงศาวดารพม่าก็มีการกล่าวถึงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สีเขียวที่หายไปอย่างลึกลับ ส่วนเขมรก็มีตำนานเรื่อง พระมรกตแห่งนครวัดที่หายสาบสูญไปในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน นี่ทำให้เกิดทฤษฎีว่าอาจมีพระแก้วมรกตมากกว่าหนึ่งองค์ ต่อมาพระเจ้าสามแสนไทย กษัตริย์ล้านช้าง ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่เวียงจันทร์ แต่การเดินทางนั้นไม่ราบรื่น มีบันทึกว่าขบวนที่อัญเชิญพระแก้วต้องหยุดพัก7 ครั้ง เพราะทุกครั้งที่พยายามเดินทางต่อ จะเกิดพายุฝนอย่างรุนแรง จนต้องทำพิธีขอขมา และสัญญาว่าจะดูแลพระองค์อย่างดี พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่เวียงจันทร์นานถึง 214 ปี ช่วงเวลานี้ถือเป็นยุคทองของอาณาจักรล้านช้าง ผู้คนเชื่อว่าพระแก้วมรกตได้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่แผ่นดิน สำหรับคนลาว พระแก้วมรกตไม่ได้เป็นเพียงพระพุทธรูปที่สวยงาม แต่ยังเป็นตัวแทนของขวัญเมือง หรือวิญญาณแห่งแผ่นดิน ในสมัยที่พระแก้วมรกตยังประดิษฐานอยู่ที่เวียงจันทร์ ทุกปีจะมีพิธีสรงน้ำพระในเทศกาลสงกรานต์ น้ำที่สรงพระจะถูกนำโปรดให้แก่ประชาชน เชื่อกันว่าจะนำความเป็นสิริมงคล และปกป้องจากภยันอันตรายต่างๆ ในปีพุทธศักราช 2543 นักวิจัยชาวญี่ปุ่นได้ค้นพบภาพวาดโบราณในถ้ำแห่งหนึ่งใกล้หลวงพระบาง ภาพนั้นแสดงพระพุทธรูปสีเขียวล้อมด้วยสัญลักษณ์แปลกๆ ที่ไม่ปรากฏในศิลปะลาวทั่วไป และพบว่าสัญลักษณ์เหล่านั้นเมื่อเชื่อมต่อกันจะเป็นแผนที่ ชี้ไปยังจุดต่างๆ 9 จุดในลาว ซึ่งแต่ละจุดล้วนเป็นสถานที่ที่เคยมีการอ้างพบว่าพระแก้วลึกลับ แต่สิ่งที่ไม่ค่อยมีคนรู้คือ พิธีกรรมลับที่จัดขึ้นในคืนข้างแรมเดือน 6 ซึ่งมีพระสงฆ์ชั้นสูง และขุนนางระดับสูงเท่านั้นที่ได้เข้าร่วม ว่ากันว่าในพิธีนี้ พระแก้วมรกตจะสื่อสารกับผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ผ่านความฝัน ปีพุทธศักราช 2308 เป็นปีที่คนลาวไม่อาจลืมเลือน เมื่อพระเจ้าตากสิน ยกทัพมาตีเวียงจันทร์ และอัญเชิญพระแก้วมรกตไปประดิษฐานที่กรุงธนบุรี ในมุมมองของคนลาว เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การเสียพระพุทธรูปไป แต่เป็นการสูญเสียวิญญาณของชาติ เป็นการสูญเสียสัญลักษณ์แห่งความเป็นอิสระ และความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรล้านช้าง มีเรื่องเล่ากันว่า ก่อนที่พระแก้วมรกตจะถูกอัญเชิญไปอย่างเป็นทางการ มีกลุ่มคนลึกลับ พยายามขโมยพระแก้วมรกตถึง 3 ครั้ง ทุกครั้งล้วนล้มเหลวอย่างประหลาด คนร้ายบางคนบอกว่า เมื่อเข้าใกล้พระแก้ว จะรู้สึกตัวชาและมองไม่เห็น บางคนอ้างว่าเห็นงูเขียวขนาดใหญ่พันรอบฐานพระ พงศาวดารเวียงจันทร์บันทึกไว้ว่า คืนก่อนที่พระแก้วมรกตจะถูกอัญเชิญออกจากเมือง เกิดปรากฏการณ์ประหลาด ดวงดาวบนท้องฟ้าเรียงตัวเป็นรูปพญานาค7เศียร และมีแสงสีเขียวผ่านท้องฟ้า3ครั้ง พระสงฆ์ผู้อาวุโสในสมัยนั้นตีความว่า นี่คือสัญญาณว่าพระแก้วมรกตกำลังจะจากไป หลังจากสูญเสียพระแก้วมรกต คนลาวไม่ได้นิ่งนอนใจ มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาทดแทนหลายองค์ หนึ่งในนั้นคือพระแก้วขาว หรือพระพุทธรูปผลึกขาว ที่ทำจากหินผลึกขาว ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่หอพระแก้ว ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติลาวนครเวียงจันทร์ แต่ก็มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น ช่างแกะสลักที่สร้างพระแก้วขาวทั้ง7คน ต่างฝันเหมือนกันในคืนเดียวว่า เห็นพระแก้วมรกตมาบอกลักษณะที่ควรสร้าง และหลังจากสร้างเสร็จ ช่างทั้ง7คนก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย มีข้อมูลว่า อาจมีพระแก้วมรกตองค์ที่สองซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในลาว บางคนเชื่อว่า พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชทรงสร้างพระแก้วมรกตจำลองขึ้น เพื่อป้องกันการขโมย และพระองค์จริงอาจถูกซ่อนไว้ในสถานที่ลับ นอกจากนี้ยังมีพระองค์ตื้อที่วัดองค์ตื้อมหาวิหาร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำริดปิดทองขนาดใหญ่ที่สุดในลาว น้ำหนักกว่า 6 ตัน สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช มีข่าวลือในหมู่พระอาวุโสว่า ทุกๆคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีเสียงสวดมนต์ดังมาจากพระองค์ตื้อ เป็นภาษาบาลีโบราณ ที่ไม่มีใครเข้าใจความหมาย ราวกับว่า พระองค์กำลังเรียกพระแก้วมรกตกลับบ้าน ในปัจจุบัน คนลาวมีมุมมองที่หลากหลายต่อประเด็นนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ประสบการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีคนลาวจำนวนมากที่เดินทางไปกราบไหว้พระแก้วมรกตที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และหลายคนรายงานประสบการณ์ว่า ขณะกราบไหว้จะรู้สึกอบอุ่นผิดปกติ ที่น่าขนลุกคือ ไม่ใช่แค่คนลาวที่มีประสบการณ์แปลกๆ นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้เรื่องราวของพระแก้วมรกตมาก่อน เขาเล่าว่าขณะเดินผ่านหอพระแก้วในเวียงจันทร์ เขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูดให้เข้าไป และเมื่อเข้าไปข้างใน เขาฝันเห็นภาพพระพุทธรูปสีเขียวในคืนนั้น หนึ่งในความเชื่อที่แพร่หลายคือ พระแก้วมรกตสามารถเปลี่ยนสีได้ตามฤดูกาล แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีรายงานว่า ในอดีต บางครั้งพระแก้วมรกตจะมีสีแดงวาบขึ้นมาเป็นระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งมักเกิดขึ้นก่อนจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับประเทศ และได้มีกลุ่มนักวิจัย ได้ใช้ข้อมูลวิเคราะห์ทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับพระแก้วมรกต พบรูปแบบที่น่าสนใจว่า ทุกๆ 243 ปี จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับพระแก้วมรกต และในปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะครบรอบ 243 ปีพอดี นับจากการอัญเชิญครั้งสุดท้าย เรื่องราวของพระแก้วมรกตสอนให้เราเห็นถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ สิ่งที่เป็นชัยชนะของฝ่ายหนึ่ง อาจเป็นความสูญเสียของอีกฝ่ายหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญคือ เราจะใช้ประวัติศาสตร์เป็นบทเรียนได้อย่างไร จะทำอย่างไรให้ความเจ็บปวดในอดีต ไม่กลายเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ในปัจจุบันและอนาคต ลาวและไทยมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ทั้งทางสายเลือด ภาษา วัฒนธรรม และศาสนา การที่เรามีมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกัน อย่างพระแก้วมรกต ควรเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์มากกว่าเป็นกำแพงกั้น บางทีเราอาจจะต้องคิดว่า พระแก้วมรกตในฐานะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง หรือประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นมรดกร่วมของมวลมนุษยชาติ ที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเคารพ และถ้าคำทำนายเป็นจริง การกลับมาของพระแก้วมรกตอาจไม่ใช่การแย่งชิง แต่เป็นการหมุนเวียนตามกาลเวลา เหมือนที่พระองค์เคยเดินทางมาจากอินเดีย ลังกา พม่า มาสู่ลาว และไปสู่ไทย ใครจะรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ในฐานะคนรุ่นใหม่ มองว่าเรื่องราวของพระแก้วมรกตเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ที่เราต้องรับรู้และเข้าใจ รวมถึงความเชื่อและเรื่องเล่าต่างๆ ที่อาจดูลึกลับในสายตาบางคน แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่มีคุณค่า ความเชื่อเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนสี ปรากฏการณ์ประหลาดหรือคำทำนายต่างๆ อาจไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจ ช่วยให้ผู้คนมีความหวัง มีที่ยึดเหนี่ยว และรู้สึกเชื่อมโยงกับรากเหง้าของตนเอง ใครจะรู้ว่าบางทีในอนาคตอาจมีการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ลึกลับเหล่านี้ได้ หรืออาจมีการค้นพบพระแก้วมรกตองค์ที่สองที่ถูกซ่อนไว้จริงๆ ถึงแม้พระแก้วมรกตจะไม่ได้อยู่ที่ลาวแล้ว แต่เรื่องราวความเชื่อและความทรงจำเกี่ยวกับพระองค์ยังคงมีชีวิตอยู่ในใจของคนลาว และนั่นก็เป็นสิ่งที่มีค่าไม่แพ้กัน พอท้ายที่สุด ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่ความเชื่อและศรัทธาของผู้คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ทุกท่านได้เห็นมุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับพระแก้วมรกต ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ประหลาดเกี่ยวกับพระแก้วมรกต เคยฝันเห็นหรือรู้เรื่องราวลึกลับอื่นๆ ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะ แล้วอย่าลืมบอกด้วยว่า คุณเชื่อคำทำนายที่ว่า พระแก้วมรกตนั้นจะกลับมาในปี 2568 หรือไม่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ